สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร สองพันสิบแปด นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการนะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับยาเชื้อรานะครับวันนี้เราให้หัวข้อนะครับที่น่าสนใจนั้นคือ คอปเปอร์แค่ฟังก็ปวดหัวแล้วนะครับอ่าทำไมถึงบอกแบบนั้นครับคอปเปอร์เนี่ยนะครับเรามีการใช้เป็น สารกำจัดเชื้อราเนี่ยมานานมากแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสารประกอบอนินทรีย์ที่เก่าแก่นะครับเรามีการคิดค้นกันมานานแล้วก็พัฒนากันมาเรื่อยๆนะครับแต่พักหลังความสำคัญหรือว่าการให้ความสำคัญตรงนี้ลดลงไปนะครับเพราะว่ามียาอื่นๆที่ออกฤทธิ์แบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับเพราะว่าตระกูลคอปเปอร์เนี่ยมันจะเป็น ยาเชื้อราที่ออกฤทธิ์แบบหลายๆจุดนะครับจริงๆแล้วยาเชื้อราเนี่ยมันจะมีกลไกการออกฤทธิ์เนี่ยที่เรา ทางนักวิทยาศาสตร์เรานะครับมีการ จัดลำดับหรือหมวดหมู่หรือจัด จำแนกกลุ่มเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถแยกได้ประมาณสักสิบกลุ่มด้วยกันนะครับประมาณสิบสองกลุ่มสิบกลุ่มเนี้ยเรารู้กลไกแล้วนะครับแต่สิบสองกลุ่มเนี่ยยังยังไม่ไม่รู้กลไกการออกฤทธิ์นะครับโดย มีอยู่หนึ่งกลุ่มนะครับที่ออกฤทธิ์แบบว่าหลายๆจุดก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกคอปเปอร์ที่เราจะพูดถึงวันนี้นี่เองนะครับ เนื่องจากคอปเปอร์มันมีหลายชนิดนะครับดั้งเดิมเลยเราแรกๆเลยอาจจะคนที่เคยใช้ยาเชื้อราอาจจะเคยได้ยินพวก Bordeaux mixture อะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็มีการพัฒนาต่อมาเป็นกลุ่ม ตัวคอปเปอร์นะครับออกซิคลอไรด์นะครับแล้วก็พัฒนามีคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์คอปเปอร์ออกไซด์หรือ cuprous oxide นะครับพวกนี้เพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมีพักหลังมีคอปเปอร์ที่เป็นคอปเปอร์ซัลเฟตนะครับแล้วก็ตัวใหม่ๆล่าสุดเลยก็จะเป็น oscine copper นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้คอปเปอร์นะครับไอตัวคอปเปอร์เนี่ยการใช้เนี่ยมันจะมีความยากนิดนึงนะครับเนื่องจากมันเป็น องค์ประกอบก็คือการทำงานของมันเนี่ยมันเป็นลักษณะ กลไกการออกฤทธิ์มันเนี่ยมันเป็นโลหะหนักนะครับที่จะเข้าไปทำลายโปรตีนแล้วก็ไป รบกวนการทำงานของเอนไซม์นะครับแล้วก็ออกฤทธิ์แบบหลายจุดซึ่งมันทำให้การผสมนะครับด้วย กับสารเคมีอื่นๆนะครับจะต้องระมัดระวังมากกว่าการใช้ ยาในกลุ่มอื่นๆนะครับ หลักๆเลยเนี่ยที่ไม่ได้เลยนะครับที่ห้ามผสมเลยนะครับเขาจะแนะนำเลยก็คือกลุ่ม เบโนมิลนะครับหรือจะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าคอไพริฟอร์ดนะครับหรือจะเป็นพวก white oil petroleum oil พวกนี้ให้ให้ระวังเลยนะครับอันนี้คือไม่ได้เลยพยายามอย่าผสมเลยนะครับส่วนอีก บางสารเช่นนะครับ ตัวเมโทมิลนะครับหรือไดอะซินอนนะครับหรือจะเป็นพวกคาร์บาลิลนะครับพวกนี้ก็ ผสมได้แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ กลุ่มที่อาจจะต้องดูนิดนึงก็คือกลุ่มอะมิทาสและก็ อิมิดาคลอพริดนะครับอันนี้จะต้องดูว่าบริษัท ต้นทางเขาบอกผสมได้หรือเปล่ากับ copper ต้องเช็คดูก่อนนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือสารออยู่ในกลุ่ม หนึ่ง เอ นะครับก็คือไทดิโอคาร์บนะครับถ้าจะผสมกับ copper แล้วภายใน หก ชั่วโมงต้องรีบใช้นะครับไม่งั้นมันก็จะเกิดการเปลี่ยนรูปหรือเกิดเป็นพิษกับพืชได้นะครับแล้วก็เรื่องของ คอปเปอร์อย่างที่ผมบอกนะครับพวกนี้มันเป็นกลไกออกฤทธิ์แบบหลายจุดซึ่งเชื้อรามันจะดื้อยากนะครับมันเลยทำให้ยาตระกูล copper เนี่ยยังมีขายกันอยู่ในวงการแล้วก็มีการพัฒนาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเราเอาไปใช้ในโรคอะไรบ้างโดยปกติถ้าพูดถึง copper เวลานี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของ แบคทีเรียนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีโรคจากแบคทีเรียหลายๆพืชนะครับระบาดอยู่อย่างยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือในตระกูลส้มพวกแคนเกอร์นะครับหรือจะเป็นพวกนาข้าวโรคขอบใบแห้งพวกนี้นะครับก็จะเห็นชัดเจนแล้วก็เริ่มมีใบจุดแบคทีเรียต่างๆในพืชต่างๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแม้กระทั่ง ในมันสำปะหลังนะครับก็เริ่มมีการระบาดของใบจุดแบคทีเรียแล้วนะครับรวมทั้งพืชอื่นๆนะครับช่วยโดยเฉพาะพริกมะเขือถั่วแตงและก็ผักกินใบนะครับก็เริ่มจะมี การระบาดของใบจุดแบคทีเรียมากขึ้นนะครับเพราะว่า แบคทีเรียเขาก็จะมีการพัฒนานะครับเพราะว่าเขาก็เป็นจุลินทรีย์ก่อโรคหรือเชื้อก่อโรคชนิดหนึ่งเหมือนกันเขาก็ต้องสู้ต่อสู้เพื่อเพื่อจะรอดจากการทำลายของยาที่เราคิดค้นขึ้นนะครับอ่าแบบนี้คราวนี้เรามาดูว่าโรคอะไรบ้างที่ copper ใช้ได้อย่างที่บอกเมื่อกี้ canker ไปแล้วนะครับโรคขอบใบแห้งนะครับในนาข้าว canker ในตระกูลส้มต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ราสนิมนะครับหรือจะเป็นพวกใบจุดสีม่วงก็ได้ในในหอมนะครับหรือใบจุดต่างๆในตระกูลพืชผักถั่วกะหล่ำนะครับแล้วก็ที่ใช้กันบ่อยๆก็คือตระกูลลานน้ำค้างนะครับก็ถือว่าใช้ได้ตระกูลแตงองุ่นหรือแม้กระทั่งข้าวโพดนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือพวกแอนแทรคโนสนะครับโดยเฉพาะในมะม่วงในพริกนะครับแล้วก็โรคใบไหม้นะครับต่างๆนะครับในตระกูลพวกหน่อไม้ฝรั่งพริกมะเขือนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงโรคผลเน่าในพริกนะครับโรคใบติดนะครับใบจุดสาหร่ายในทุเรียนอะไรพวกนี้นะครับก็มีการใช้กันนะครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู copper บ้างว่าปัจจุบันเนี่ย copper ในตลาดเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างนะครับแล้วเป็นอย่างไรนะครับอ่าตัวแรกๆเลยนะครับตัวแรกๆเลยมันจะเป็นตัวนี้ นะครับ copper oxychloride นะครับตัวนี้ก็โอเคนะครับก็เปอร์เซ็นต์ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี ตัวนี้จะเป็นผงนะครับแล้วตัวต่อมาที่พัฒนากันมานะครับดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจะเป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี นะครับเป็น copper hydroxide นะครับก็การละลายก็จะดีขึ้นนะครับการ อนุภาคก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับต่อมา copper จากรูป ดับเบิลยู พี นะครับเราก็จะเริ่มเห็น copper ที่พัฒนาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเม็ดก็คือ ดับเบิลยู จี นะครับในตลาดเราจะเห็นสองรูปนะครับตอนนี้ก็คือ cuprous oxide นะครับบางทีเขาเรียกว่า ยาแดงนะครับ copper แดงนะครับมันจะมีเหลืองมีฟ้ามีเขียวนะครับแล้วก็นี่เป็น copper แดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งสีออกจะเขียวๆฟ้าๆนะครับตัวนี้จะเป็น copper สองตัวนี้เอามาบวกกันแต่คนละเปอร์เซ็นต์แล้วขึ้นเม็ดเป็น ดับเบิลยู จี นะครับเป็น copper oxychloride copper hydroxide นะครับก็คือ ตัวนี้มัน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับตัว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ oxychloride จะเหลือ สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว ไฮดรอกไซด์จะเหลือที่ ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี นะครับตัวนี้ยาแดงเนี่ย copper จะอยู่ประมาณ แปดสิบสอง อ่ะตัวที แปดสิบหกจุดสอง ดับเบิลยู จี นะครับอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นรูปผงรูปเม็ดคราวนี้เรามาดูลักษณะ copper ที่เป็นรูปน้ำบ้างนะครับจะเห็นในตลาดก็คือสองรูปตัวนี้นะครับก็คือ copper sulfate หรือ tribasic copper นะครับเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นรูปน้ำตัวนี้จะ สามสิบสี่จุดห้า เป็นรูป เอส ซี นะครับเป็นรูปครีมนะครับเช่นเดียวกับตัวนี้ก็จะเป็น copper รูปครีมเหมือนกันจะเป็น orcein copper ตัวนี้จะเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นรูปครีมนะครับจะเห็น copper เป็นผงเป็นเม็ดเป็นครีมแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ copper ก็จะจดทะเบียนอยู่ในเรื่องของ แบคทีเรียก็คือ กลุ่มของพวก canker ในมะนาวเป็นสำคัญในส้มอะไรพวกนี้นะครับก็จะจดทะเบียนแบบนั้นส่วนใหญ่แล้วเขาจะมุ่งเน้นเอา copper ไปที่ยาแบคทีเรียเป็นส่วนใหญ่แต่การออกฤทธิ์ copper เนี่ยอย่างที่บอกครับเขาออกฤทธิ์แบบสัมผัสนะครับ การที่จะแทรกซึมนะครับดูดซึมก็จะมีบ้างระดับหนึ่งนะครับโดยเฉพาะไอโมเลกุลหลังๆที่เป็นเม็ดกับตัวครีมเนี่ยเขาพยายามทำให้ copper เนี่ยแทรกซึมเข้าไปใน ใบปากใบพืชได้ดีมากขึ้นทำให้อนุภาคเล็กลงนะครับแล้วก็ดูดซึมได้ได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับ การละลายน้ำนะครับก็จะพัฒนาต่อเนื่องละลายดีขึ้นออกฤทธิ์เร็วแล้วก็นานนะครับแล้วก็เป็นพิษต่อพืชต่ำนะครับเขาพยายามทำตรงนี้นะครับเพราะอย่างที่ผมบอก copper ก่อนๆเนี่ยจะผสมอะไรไม่ได้เลยแต่ copper ชุดหลังๆเนี่ยนะครับยิ่งเป็นรูปครีมเนี่ยจะเริ่มผสมกับยาอื่นๆได้แล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับโรคที่ผมพูดไปแล้วว่า สำคัญที่ต้องใช้ copper ก็เป็นโรคที่เกิดจากแบคทีเรียนะครับแล้วก็พวกใบไหม้บ้างแล้วก็ใบจุดนะครับก็ถือว่าเก่งนะครับราน้ำค้างก็พอใช้ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันใครที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับโรคทางแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราบางตัวนะครับ ที่ผมได้พูดไปแล้วเนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้ว่าจะใช้ copper ตัวไหนแล้วก็ จะผสมอย่างไรนะครับให้ ได้ประสิทธิภาพสูงสุดไม่เกิดการ เขาเรียกว่า เป็นปฏิปักษ์ต่อยากันก็คือยาไปหักฤทธิ์หักล้างกันนะครับยังไงก็สอบถามตรงนี้เข้ามาแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาให้ความรู้นะครับในเรื่องของคอปเปอร์นะครับอย่างที่ผมบอกอ่าบางทีมันก็น่าปวดหัวนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจมาแล้วเรียนรู้และเข้าใจมาแล้วนะครับเราก็จะใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับโอเคนะครับวันนี้ ช่วงบ่ายๆนะครับได้รับความรู้ตรงนี้กันไปก็เอาไปปรับใช้กันแล้วกันนะครับผมแท็กซี่และเพจ พีเอ็นเกษตร สองพันสิบแปด ภายใต้รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตรนะครับก็ยินดีให้ความรู้แบบนี้ตลอดเลยนะครับก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผู้อื่นได้รับชมรับฟังเช่นเดียวกับท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมแท็กซี่ต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ